สวัสดีครับผมร้าน LK Auto นะครับผมวันนี้พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับงานติดตั้งนะครับผมชุดแต่งรอบคันนะฮะกับเจ้า Fortuner Leader นะครับปี 2023 นะครับมาในสีขาวมุกนะครับผมเป็นสีใหม่นะครับผมตัวนี้รหัส 2PS นะฮะมาในชุด LGD นะครับผมตัดด้วยสีขาวนะฮะเสริมความสปอร์ตทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลยทีเดียวนะครับผม ตัวนี้นะฮะในส่วนของด้านหน้านะครับผมที่เพิ่มเติมเข้ามาก็จะเป็นตัวชายล่างนะครับผมที่เป็นสีดำเงา black gloss นะฮะรับกับตัวช่องลมได้อย่างสวยงามและลงตัวนะครับผมแล้วก็เพิ่มความสปอร์ตโดดเด่นด้วยคิ้วนะฮะที่เป็นสีขาวมุกเดียวกันกับตัวรถนะฮะให้รถดูสปอร์ตโฉบเฉี่ยวมากๆเลยนะฮะในส่วนของด้านหน้านะครับผมสเกิร์ตชุดนี้นะฮะสามารถติดตั้งได้นะฮะทั้งตัว Fortuner นะฮะ Legender แล้วก็ตัว Fortuner Leader นะครับผมได้ทั้งความสปอร์ตได้ทั้งความโดดเด่นแบบนี้นะครับผม แล้วก็ในส่วนของด้านหลังนะฮะก็ยังมาพร้อมกับตัวท่อคู่สไตล์สปอร์ตนะครับผม ดูความพรีเมียมสปอร์ตสวยงามนะฮะรับกับตัว คิ้วสีขาวนะฮะที่เป็น ครีบสีขาวนะฮะที่อยู่ด้านล่างนะครับผมตัวนี้รับกับด้านหน้าได้อย่างสวยงามและสปอร์ตนะฮะเสริมความโดดเด่นได้ด้วยนะครับผม ในส่วนของตัวสีขาวตรงนี้นะฮะลูกค้าสามารถเลือกสีที่จะตัดได้นะครับ นอกจากสีขาวแล้วจะเป็นสีแดงนะฮะสีน้ำเงินสีบรอนซ์สีดำนะฮะหรือว่าสีอื่นๆนะครับที่ลูกค้าอยากได้ก็สามารถที่จะ pre-order เข้ามาได้เลยนะครับผม และก็จบไปหล่อๆอีกคันหนึ่งนะฮะสำหรับ Fortuner Leader นะครับกับชุดแต่ง LGD นะครับชุดนี้นะครับผมเสริมความลงตัวให้กับตัวรถอย่างสวยงามและโดดเด่นเลยทีเดียวท่านใดสนใจติดตั้งนะครับ สามารถติดต่อสอบถามที่ LK Auto ของเราได้เลยนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตาม LK ของเราไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ